ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณทักษิณเจอนะคุณทักษิณจุดหนึ่งที่แกโดดเด่นคือการเปลี่ยนมิตรเป็นศัตรู
ฮะ
คุณทักษิณนี่เป็นคนที่โดดเด่นเรื่องการเปลี่ยนมิตรเป็นศัตรู
อุ้ยขอโทษค่ะ ไม่มีแต่ศัตรูเป็นอะไรวะ
ไม่คุณทักษิณนี่โดดเด่นเรื่องการเปลี่ยนมิตรเป็นศัตรูจำได้ไหมว่าสมัยปี 49เฮ้ย
ยุทธศาสตร์อะไรวะ
นี่แปลว่าไม่รู้จักสไตล์คุณทักษิณคุณทักษิณถนัดในการเปลี่ยนมิตรเป็นศัตรู
เออ
ในยุคที่คุณทักษิณเป็นนายก เลขาพรรคคนแรกชื่ออะไร ปุรชัยเปลี่ยนสมบูรณ์เป็นตำรวจเก่าสังคมชื่นชมตรงฉิน
เออ
นะครับตรงไปตรงมารัฐมนตรีมหาดไทยเรตติ้งดีในยุคคุณทักษิณนี่ปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์เรตติ้งดีเป็นรองแค่ทักษิณคนเดียว อยู่ไปอยู่มาทักษิณเขม่นหรือเปล่าไม่ทราบบางคนบอกคุณทักษิณเขม่นเพราะเรตติ้งแรงปุรชัยถูกเด้งออกจากพรรค
โอ้แต่คุณปู่ชัยตอนนั้นคือแบบกระโดดแบบโดด
โอ้โหแก คือตอนนั้นภาพพรรคเพื่อไทยรักไทยเนี่ยมันแย่นักการเมืองแบบชาวบ้านมองอย่างนี้นะโกงกินโกย นะครับอย่างเงี้ยแล้วมีปุรชัยซึ่งแบบเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยที่ใหญ่มากไง นะครับคือรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยคุมผู้ว่าคุมในอำเภอคุมกำนันผู้ใหญ่บ้านใหญ่รองนายกคนเดียวแล้วปุรชัยเนี่ยไม่มีภาพโกงไม่มีภาพกินไม่มีภาพโกย
ภาพดี
ตรงฉิน
ภาพดี
เป็นภาพซึ่งเด่นที่สุดรองจากคุณทักษิณจนถึงขั้นมีการประเมินว่าถ้าคุณทักษิณลงเนี่ยคนที่จะขึ้นแทนคุณทักษิณคือปุรชัย จบด้วยปุรชัยโดนเด้ง หายสาบสูญ นะครับ หลังจากนั้นเลขาคนถัดไป ปานนอก
คุณสนอเทียนทอง
สนอเทียนทองอันนี้สไตล์คนละแบบกับคุณปุรชัย
อืมอืม
ปานนอกก็จะแบบรวบรวมพวกบ้านใหญ่เข้ามานู่นนี่นั่นจำได้ไหมครับปี 49 เกิดอะไรพอใกล้ๆจะรัฐประหาร คุณสนอเทียนทองขึ้นเวทีปราศัยด่าคุณทักษิณ นี่ก็คือคนที่เคยอยู่คุณทักษิณก็ถูกคุณทักษิณเป็นศัตรูแต่ตอนนี้ปานนอกก็กลับมาอยู่มาช่วยเพื่อไทยแล้วนะครับแต่ว่าก็มีช่วงหนึ่งที่ท่านก็ออกไปก็โจมตีคุณทักษิณเยอะหรือว่า
อืม เออ
แม้กระทั่งคุณเนวิน
อ่ะ
ปี 49 นะครับตอนนั้นโอ้โหคุณเนวินนี่มือขวาคุณทักษิณนะครับมีม็อบพันธมิตรม็อบพันธมิตรอะไรมาแต่คุณเนวินมีเครือข่ายไปลุย นะบุกไปถึงเนชั่นคนก็บอกคุณเนวินไปเกี่ยวอะไรไหมต่างๆนานานะครับขึงขังเข้มแข็ง นะครับคุณเนวินถือว่าเป็นมือขวาคนหนึ่งของคุณทักษิณเลยอะเรียกว่าเป็นสายบู๊
อืม
นะครับพอคุณทักษิณถูกรัฐประหารเนี่ยคุณเนวินก็บอกตัวเองโดนหนักถ้าจำกันได้แล้วคุณเนวินบอกว่าหลังปี 49 ถูกจับไปแก้ผ้าไว้ปล่อยทิ้งที่ทุ่งอะไรไม่รู้เป็นตำนานเลยอะ
อืม
นะครับแล้วพอปี 50 คุณทักษิณตั้งพลังประชาชนคุณสมัครได้เป็นนายกเนี่ยคุณเนวินก็กลับมารุ่งเรืองใหม่
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ ทำงานให้คุณทักษิณมาตลอดคู่ขนานไปกับคุณยงยุติยภัยรัตน์
อืม
นะครับตอนนั้นมือสายบู๊ของคุณทักษิณจะมีคุณเนวินกับคุณยงยุทธ
อืม
คุณเนวินเนี่ยก็จะคุมพวกมวลชน
อืม
นะครับแล้วคุณยงยุทธก็จะคุมพวกป่าไม้ นะครับส่งทีมแบบพร้อมจะลุยกับพันธมิตรนะตอนนั้นเนี่ยมีเรื่องกันเยอะนะครับแล้วพอพรรคพลังประชาชนโดนยุบ นะครับตอนนั้นฝ่ายคุณทักษิณเนี่ยก็ ไม่เอาคุณสมัครเป็นนายกต่อนะครับคุณสมัครจริงๆยังเป็นนายกได้แต่ฝ่ายคุณทักษิณไม่เอาคุณสมัครเป็นนายกต่อ
อืม
ไปเสนอคุณประชาพรหมนอก
อืม
นะครับเป็นนายกแล้วก็อีกฝ่ายซึ่งเป็นฝ่ายค้านคือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั่นเสนออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ปรากฏว่ากลุ่มนะครับของคุณเนวินนะครับก็ประกาศยกขบวนออกจากพรรคพลังประชาชนของคุณทักษิณทั้งหมด นะครับตอนนั้นคุณเนวินจะใช้ชื่อกลุ่มตัวเองว่ากลุ่มเพื่อนเนวินแล้วผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับจำได้เลยว่าอยู่ที่เชียงรายนะครับดูข่าวการแถลงคุณเนวินโอ้โหคุณเนวินวันนั้นแถลงด่าคุณทักษิณแบบโหดมาก
อืม อืม
นะครับพูดถึงเรื่องการพูดถึงเรื่องสถาบันนะครับพูดในแบบที่แรงที่สุดเท่าที่คนใกล้ชิดที่คุณทักษิณคนหนึ่งจะโจมตีได้อะแล้วแถลงไปน้ำตาไหลไปว่าโอ้โหคุณทักษิณแบบ เหมือนกับใช้คำแบบแนวไม่จงรักภักดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นคุณทักษิณจะโดนกล่าวหาด้วยเรื่องนี้เยอะไงไม่จงรักภักดีคุณเนวินก็บอกเนี่ยผมทนทักษิณไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับขอออกจากพรรคพลังประชาชน นะครับไปทำงานการเมืองใหม่ตั้งพรรคภูมิใจไทย
อืม
และภูมิใจไทยก็ไปโหวตอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งได้เป็นอันดับ2เป็นนายก ส่วนพลังประชาชนโดนยุบนะครับเกิดพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณก็อักเลือดเพราะว่าเมื่อคุณเนวินอพยพออกไปพลังประชาชนและเพื่อไทยซึ่งจะได้เป็นรัฐบาลเสียงไม่พอก็เลยต้องเป็นฝ่ายค้าน
อืม
นะครับก็เป็นตำนานของการเกิดรัฐบาลของคนซึ่งแพ้เลือกตั้งเราได้ตั้งรัฐบาลชื่อประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อืม
อยู่อันดับ2เราได้ตั้งรัฐบาลหลังจากนั้นเพื่อไทยก็ด่าประชาธิปัตย์ว่าคุณมันคนแพ้เลือกตั้งเราได้ตั้งรัฐบาลทำลายระบบรัฐสภาแน่จริงเลือกตั้งใหม่สิวะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณมันคนกระจอก นะครับทำไมไม่กล้าเลือกตั้งใหม่เป็นอันดับ2เราแพ้เลือกตั้งเป็นไม่ได้รัฐบาลมันต้องมาจากพรรคอันดับ1เว้ย
หรอเขาพูดหรอเธอจำผิดหรือเปล่า
เขาเคยพูดในช่วงปีฮะ ไม่ผิดนะครับความจำดีเพราะช่วงนั้นเราก็ช่วยเขาพูด ไม่เราก็เชื่อจริงๆนะว่าพรรคที่ชนะการเลือกตั้งต้องได้เป็นรัฐบาลอภิสิทธิ์ไม่ได้ชนะอันดับหนึ่งเป็นไม่ได้
เออ
มันก็เป็นเหตุผลที่คุณ ทำให้คนไม่ยอมรับรัฐบาลอภิสิทธิ์ตอนนั้นไงว่าคุณแพ้เลือกตั้งไง
อืมอืม
แล้วคุณแพ้เลือกตั้งแล้วคุณจะมาอ้างว่าคุณรวมเสียงในสภาเป็นนายกคนมันก็ไม่ยอมรับ
อืมอืม
เพื่อไทยเขาก็ด่าอย่างเงี้ยคนเสื้อแดงก็ชุมนุมแล้วด่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณมันเลวคุณมันแย่คุณชนะอันดับ2แล้วคุณรวมเสียงได้เป็นรัฐบาลไม่มีความชอบธรรมต้องเลือกตั้งใหม่แล้วก็ชุมนุมกัน ก็ด่ากันอย่างเงี้ยครับ
อืม ดื่มน้ำหน่อยดื่มน้ำหน่อย ดื่มน้ำ เออดื่มน้ำหน่อยโอ้ย
ช่องแชทก็หาว่าไม่มีใครเติมน้ำให้อาจารย์เลย
เห็นไหมเนี่ยคนเขาเป็นห่วงเรา
ใช่ใช่ใช่อย่าว่าแต่ใครเป็นห่วงเธอเลยที่เนี่ยทุกคนเป็นห่วงเธอหมดเลย
เมื่อกี้ยังด่าไอสัตว์อยู่เลย
เฮ้ยใคร
ใครว่าไปครับไปกับเขา
ไม่มีจะบ้าเหรอเธอบ้าปะเนี่ยใครด่าไอ้สัตว์ใครจะไปพูดใครจะด่าเธอว่าไอ้สัตว์ ใครหน้าไหนมันจะด่าเธอว่าไอ้สัตว์ได้ ใครด่าไอ้สัตว์บอกเรา
<laughs> เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นก็คุณเนวินซึ่งเคยเป็นมือขวาคุณทักษิณก็แตกหักจากคุณทักษิณไปเพราะฉะนั้นคุณทักษิณเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอมิตรกลายเป็นศัตรูนะครับมีคุณปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์เคยเป็นมาก่อนแล้วสุดยอดรัฐมนตรีมหาดไทยของคนหนึ่งของประเทศเนี่ยอยู่ดี ไปเหม็นหน้าหรือโดนเด้งออกไปเลย
อืมอืม
นะครับหลังจากนั้นก็เป็นคุณเสนาะเทียนทองขึ้นเวทีวิจารณ์คุณทักษิณดุเดือดแล้วก็ตามมาด้วยคุณเนวินชิดชอบ ยกขบวนออกจากพรรคพลังประชาชนไปหนุนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกหนุนพรรคซึ่งชนะอันดับ2เป็นนายกมันทำไม่ได้ประเทศนี้พรรคอันดับ2เป็นนายกมันน่ารังเกียจมันแพ้เลือกตั้งมันเป็นไม่ได้เพื่อไทยเขาพูดอย่างนี้มานานแล้ว
อ่า
คุณเป็นอันดับ2คุณตั้งรัฐบาลได้ยังไงมันทุเรศ
แล้วมาโกหกทำไมว่าได้มือสวแล้วล่ะ
นี่พูดถึงเรื่องปี53
อุ๊ยเหรอในหัวคิดแต่เรื่องนี้ขอโทษ
อย่าโยงกันดิหาเรื่องเขาทำไมมันคนละยุคกัน
ฉันรับงานมาแล้ว
ยุคนั้นเนี่ยพรรคอันดับ2เป็นรัฐบาลมันเลวมันทำไม่ได้นี่มันคนละยุคอย่าหาเรื่อง
ขอโทษนะฉันสงสัยจริงๆร้านเนี้ยอยู่ตรงไหนร้านผัดกุ้งกะหล่ำขาวเนี่ยเอามานี่สิ
ทำไม
เขาต้องใส่อะไรอ่ะ ดีดมาก